ก็
เรื่องนะครับพี่ทิมเรื่องงบเนี่ยอืมอ่ะอ่ะพี่ทิม
ครับก็งบนี่มีอยู่สองประเด็นนะครับว่าเพียงพอไหมแล้วก็ไปอยู่ที่ใครนะครับพอมันเป็นงบที่ไปอยู่ที่ส่วนกลางมากกว่าที่ไปอยู่ที่ท้องถิ่นในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ
อืม
คิดออกไหมเขาบอกว่าเหยี่ยวไฟเล่าให้ผมฟังเมื่อวานนี่คือเอาหมวกสสออกเลยนะเอาหมวกคนธรรมดาหน้างานเขาเล่าให้ฟังบอก
ครับ ครับ
ผมมีอยู่สิบกว่าคนได้รองเท้าไซส์เดียวกันหมดเลย
อืม
เพราะส่วนกลางส่งมาให้แบบนี้ก็คือบางคนเท้าสี่สิบกว่าบางคนสี่สิบสอง
อืม
สี่สิบสามแล้วเวลาใส่รองเท้าเนี่ยมันต้องวิ่งเร็วแล้วพื้นข้างล่างเนี่ยมันต้องชนแอชหรือว่าชน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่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 
ร้อนๆเนี่ย มีความสำคัญมากใช่ไหมอันนี้นี่คือแค่ว่าคิดว่างบเนี่ยมันควรที่จะไปอยู่ที่ท้องถิ่นมากกว่านะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ประมาณปีหกสี่ที่เริ่มเห็นละว่าไอ้งบประมาณสู้ไฟป่าเนี่ยมันไม่ควรที่จะไปอยู่ที่กระทรวงไม่ว่าจะเป็นปภหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมันควรที่จะไปอยู่ท้องถิ่นเพราะท้องถิ่นเป็นคนที่อยู่ใกล้ปัญหาเขาเป็นป่าแบบไหนเขาก็จะได้รู้เขาต้องใช้เครื่องมือแบบไหนแต่คราวนี้พอเริ่มย้ายจากส่วนกลางมาอยู่ท้องถิ่นบ้างก็ให้อาจารย์เดชรัตน์นะครับไปรวบรวมข้อมูลมาว่าแต่ละตำบลทั่วประเทศเนี่ยเขาของงบไฟป่าในเรื่องพวกนี้มาเท่าไหร่บ้างคำตอบก็คือว่าขอมาพันนะครับแต่ได้รับอนุมัติห้าสิบนะครับอันนี้อาจารย์เดชรัตน์เป็นเป็นคนให้ตัวเลขมานะครับถ้าผิดต้องไปโทษแกนะครับโทษผมไม่ได้
ครับ
<laughs> แต่ว่าขอไปพันได้มาห้าสิบนะครับแล้วก็แกก็เฉลี่ยให้ดูว่าในแต่ละตำบลที่ขอมาเนี่ยมันก็ประมาณตำบลละประมาณยูนิตละประมาณหมื่นบาทนะครับ
อืม
คราวนี้ไอ้ไอ้เครื่องพ่นใบไม้ที่เราถือกันเพื่อที่จะกระจายวัตถุเชื้อเพลิงให้มันกระจายไม่กระจุกเพราะถ้าเกิดกระจุกเนี่ยมันไหม้แต่ถ้าเกิดกระจายเนี่ยมันก็จะได้หยุดเพลิงไม่ให้มันไปต่อไม่ให้มันลามได้ใช่ไหมไอ้เครื่องนั้นนะผมถามที่ตำบลว่าเท่าไหร่ครับเขาบอกว่า
อืม
หนึ่งพันแปด เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเออ
ใช่ใช่แม่แม่ซื้อให้ตลอดเลย <laughs>
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าแต่ละพื้นที่ก็มีทั้งพื้นที่นะอย่างเช่นถ้าเป็นของก้าวไกลที่อยู่ภาคเหนือทั้งหมดเจ็ดสิบสองเขตเนี่ยมันคุมทั้งหมด
ครับ
หนึ่งจุดสอง ล้านไร่อะและแต่ละพื้นที่ในนั้นน่ะมันได้ไอ้ไอ้เครื่องเป่าลมอ่าใบไม้ที่ละสองเครื่อง <laughs> มันก็เห็นแล้วแหละว่างบประมาณมันไม่เพียงพอที่จะดูแลในเรื่องของการแก้ปัญหาซึ่งซึ่งเมื่อพูดตรงนี้เนี่ยต้องให้เห็นว่าผลกระทบมันคืออะไรด้วยนะครับ
โอ้
cost and effect คราวนี้เศรษฐกิจของเชียงใหม่ที่หายไปการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ที่มันหายไปในช่วงที่มันต้องการมากในโควิดการแล้วก็ไฟป่าคราวที่แล้วมันเป็นหลักหมื่นล้านเมื่อเทียบกับห้าร้อย
ครับ
ใช่
ล้านจะเห็น
ใช่
ถึงถึงข้อสรุปของปัญหาของเรื่องของไอ้งบประมาณที่เราไม่ได้สามารถที่จะตอบโจทย์กับความท้าทายในทศวรรษนี้แต่มันกลับกลายเป็นงบประมาณที่เป็นเน้นในเรื่องเก่าๆ มาก่อนอะไรประมาณนี้แล้วก็งบประมาณที่
เสียงคุณทิมหาย ใช่ไหมเอก
เสียงไม่ได้เสียงพี่ทิมไม่ได้ยินครับ
เสียงคุณทิมหาย เสียงคุณทิมหายค่ะ เสียงคุณทิมหาย
ได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยิน
หรือคุณ ยินเรา
ไม่ทราบคนทาง ผู้ฟังได้ยินไหมคะ ช่วยบอกด้วย ผู้ฟังได้ยินไหมคะ
กลัวคุณทิมอธิบายไปยาวเผื่อทีมงาน
ช่วยเขียนมาบอกด้วย คุณคุณทิมอธิบายยาวเลย
อ่าไม่ได้ยินเลย
อ่า
แม่ทำ
ไม่ได้ยิน
คุณทิมได้ยินไหมครับ พี่ทิมได้ยินได้ยินผมไหมฮะ
เสียงไม่ได้ยิน
เอ๊ะเหมือนเสียงไม่ไป
ไม่ได้ยิน
ไม่ติด
เอ่อผู้ฟังได้ยินไหมคะช่วยตอบด้วยค่ะ
ไม่ติดครับ
ไม่ได้ยินได้ฟังช่วยตอบด้วยค่ะ
เจอคลื่นความร้อนครับเจอคลื่นความร้อน
เตือนขึ้นความร้อน
เสียงหายเสียงหายเจอคลื่นความ
โอเคแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว
โอเค
ร้อน
มาละ
โอเคกลับมาแล้วครับ
เอ้าหายแล้ว
อ่าโอเค
หายอีก
อ่ะเมื่อกี้ต่อเรื่องต่อเรื่องเศรษฐกิจเชียงใหม่นิดเดียวครับคอสที่มันต้องจ่ายไปเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ไฟป่าหมอกควันเนี่ยครับ ช่วงช่วงที่หายไปเมื่อกี้ให้พี่ทิม
อ๋อครับก็อย่างที่บอกว่าว่าว่าอยากจะเปรียบเทียบให้ภาพให้เห็นนะว่าถ้าเราตีตุ๊กตาง่ายๆว่าการท่องเที่ยวของเชียงใหม่หายไป
recap ใหม่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขมันก็จะบอกมาว่ามันหลักเป็นหมื่นหมื่นล้านอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ไอ้งบประมาณเรื่องสิ่งที่เราจะต้องลงทุนไปกับสิ่งที่เราจะต้องเสียไปเนี่ยมันก็เห็นภาพว่ามัน งบประมาณเรื่องเกี่ยวกับไฟป่าเนี่ยสั้นๆเลยมันก็คือช้าเกินไปน้อยเกินไปแล้วก็สายเกินไปเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องต้องรีบเข้ามาแก้ไขปัญหาเพราะว่า นี่คือเดือนมีนานะครับเดือนเมษาส่วนใหญ่แล้วจะพีคที่สุดเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีกเดือนนึงที่ประชาชนกำลังต้อง